ใส่ยางยืดกางเกงว่ายน้ำแล้วก็ตัดยางมาให้เล็กกว่าเอวจริงนิดนึงนะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็โพ้งยางติดกับชิ้นผ้าขอบหนึ่งข้างนะคะ จากนั้นเราก็เอามาลา ยางตัวนี้มันจะทำค่อนข้างยากปกติไม่ค่อยได้รับงานนะ เพราะว่าจากลาเนี่ยมันปรับได้ทีไว้ ผ้าแนวเนี้ยเขาจะต้องปรับได้ห่างเพื่อที่จะลานะคะ ถ้าใช้ จากลาดึงยางยืดเอวเนี่ย จะต้องใส่เข็มเบอร์ใหญ่ ไม่งั้นเดี๋ยวเข็มเราหักได้ง่ายนะพอหักแล้วถูกกระแทกเนี่ย ก็ต้องเรียกช่างมาปรับเลยนะ ถ้าหากว่าจักรมีปัญหาว่าพี่ทำเองไม่ได้นะคะ เราก็ลาเข็มคู่ใหญ่นะคะ มันมีทั้งเชือกรัดเอวเราก็จับประคองเชือกให้อยู่ด้านในเนี่ย แล้วก็ดึงยางไปด้วยพร้อมกับเดินจักรนะคะ ต้องระวังนะ เพราะว่ากลัวมากเลยเรื่องเข็มจักรลาหัก แล้วก็แต่งขอบไปนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ทำก็ได้มันจะกระโดด ถ้าเวลาถูกจังหวะที่มีรอยต่อของผ้าเนี่ย เพราะว่าตีนผีของพี่เนี่ย พี่ไม่ได้ปรับไว้เพื่อที่จะมาลาขึ้นรอยต่อหรือว่าผ้าหนาเนาะ พี่เอาไว้ลาพวกปลายชายเสื้อยืดเฉยๆไง แล้วถ้าเป็นจักรดึงยางต้องปรับอีกอย่างหนึ่งไงทุกคน ปรับให้ได้ห่างแล้วก็ปรับฟันให้สูงหรือไงนี่เนี่ย แต่พี่ไม่ได้ปรับก็ต้องใช้ประคองเอา เวลาขึ้นตำแหน่งที่มีรอยต่อแบบตะเข็บหรือว่ารอยต่อชิ้นผ้าที่เป็นเล่นสีแบบเนี้ยเข็มหักเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งเข็มจักรลาเนี่ย มันจะค่อนข้างสูงนะคะ แผงนึงอะ100 กว่าบาท เล่มหนึ่งก็เท่ากับ10 กว่าบาทอะ เพราะว่ามันมี10 เล่มแผงหนึ่งเลยไม่ค่อยรับงานประมาณนี้ อันนี้ลูกค้ามา ขอร้องให้ทำ นี่หักไปแล้วนะคะ ปีนขึ้นตรงนี้ไม่ได้เลยนะ เนี่ยแผงหนึ่งอะ นี่พี่ใส่เบอร์14แล้วนะ ยังจะ เอาไม่อยู่เลย แล้วเข็มจักรลานี่มันจะเปลี่ยนค่อนข้างยาก เพราะว่ามันมี3 เข็มไง บางทีมือเราหยิบใส่ไม่สะดวกก็ต้องดึงเข็มหนึ่งออก พอเสร็จแล้วเราก็จะลาต่อแต่ลายังไงไอ้ตรงได้ที่เป็นไอ้รอยต่อของเนื้อผ้าเนี่ยเขาก็จะโดดนะคะ เป็นโดดๆนิดนึงจะไม่ค่อยเรียบ แต่ถ้าเป็นผ้าเรียบๆเนี่ยผีเข็มจะสวยมากเลยนะจากตัวนี้ เสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ ขอบเอวก็จะหดๆนิดนึง นี่เข็มหักคาอยู่ตรงนี้เลยนะไม่ออกไปไหนเลยนะทุกคน ขนาดพี่ระวังนะ ได้เท่านี้จ้าทุกคนยางยืด